ทริปนี้วาฬจัดให้
เงียบนิ่มแรงเร้าใจเร่ง speed ได้ดีครับ
แต่ว่ารู้สึกว่า สองจุดสอง เนี่ยมันมันมันแรงแรงกว่าเยอะแรงกว่าเยอะมากเลย
การเข้าโค้งสมรรถนะได้เลย แล้วก็เครื่องยนต์แรงครับหนึบมากครับผม
เบา นิ่งเกาะถนน
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ได้มาเป็นครอบครัวอีซูซุกรุงเทพเซลส์ได้พามาไปวัดได้พาไปเจิม ได้พาไปกินอาหาร exclusive มากครับ
ประทับใจมากครับพี่ทั้งทดลองขับเรื่องอาหารการกินเรื่องทำบุญด้วยครับผมประทับใจมากครับ
ดีมากครับ ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้สนุกครับ แล้วก็ได้ลองขับรถด้วยครับ
ดูแลดีค่ะ take care ดีมาก แบบไม่ตกบกพร่องเลย
ให้ความอบอุ่นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยครับ ก็มีความสุขมากแล้วก็ตื่นเต้นครับ ก็เลี้ยงดีครับ อิ่มอกอิ่มใจครับ เต็มที่ทุกอย่างเลยครับ
มาวันนี้คุ้มครับผม
ประทับใจ และจะบอกต่อเพื่อนๆ
ก็ขอบคุณ
อีซูซุทุกคน
อีซูซุกรุงเทพเซลส์ทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้กิจกรรมดีๆกับพวกเราวันนี้ครับผม
โดยรวมวันนี้ก็อีซูซุเต็มที่ครับครับ ขอบคุณอีซูซุกรุงเทพเซลส์ครับ
ต้องขอขอบคุณอีซูซุกรุงเทพเซลส์นะครับ
ขอขอบคุณอีซูซุกรุงเทพเซลส์นะครับที่ที่จัดกิจกรรมสนุกสนุก
ทริปนี้วาฬจัดให้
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 ทริปนี้วาฬจัดให้